โอ้ หัวหน้าวงนี่ดีเว้ย บ่อยากคอนไว้ท้องเม็ด พี่น้องเอ๋ย การลำฟ้อนเกี่ยวเป็นศิลปะที่คู่หมอลำมาอย่างยาวนาน หมอลำผู้หญิงยาวนานโอ้ เอาไม่สัตว์บ่นับบ่หัน พี่น้องเอ๋ย การลำฟ้อนเกี่ยว เป็นศิลปะที่คู่กับหมอลำสิงมาอย่างยาวนาน หมอลำผู้หญิงเปรียบเสมือนไก่โตแม่ หมอลำผู้ชายเปรียบเสมือนไก่โตผู้ ยิงหัวเสือกเห็นพวกเจ้าบาทในลูกพี่ ว้า ข่อยว่ามันบอกคือจัง อัน ไก่สีเสื่องกันเนี่ยข่อยว่าคือจังงูจงอางมันสิเอากันนี่ เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ไหม เป่ายิงฉุบจักบาทบ้าง ผู้ใดสิขึ้นผู้ใดสิลง ผู้ใดสิอยู่ทั้งเทิงอยู่ทั้งล่าง เอาเจ้า เออนุชาเพ อยู่ทั้งล่างเด้อเจ้าหัวหน้า สวยงามตามท้องเรื่องอย่าเมินเด้อ เพอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งคนเซิร์งกัน ไม่หัวหน้าเป็นลมหัวหน้าเป็นลมมาแล้วคืนนี้ โอ้ยเสียระบาดเนี่ย
เออ ไหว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  มันไม่ยังนะบัดเด
เอาไม่ได้บ่ท่านเหตุการณ์มัน
อุ้ย
เฮ้ย
เอโนซ่า จะไม่แพ้ไหลได้บางอันเนี่ยจะทำทาจังก็อยู่
อืม
จะพ่จังว่าเขาพ่สิแตกได้เยอะเนี่ย
อืม
จังบ่ยุ่งยังจะคว้างมาเบิดโตพุ่นเว้ย
มาไหนมันติดตัวจนสูง
พูดน้อยๆเนี่ยกับใครเว้ย
กันหน่อยอยู่ได้หล่ะมาเอาไม่เอาไม่อุ้ย
เอ้า ไปแล้วลูกพี่ โอ้ย ลำดับต่อไป ขอได้เชิญท่านพ่อกำนัน
บ่น่าเลย
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยืนไว้อะไรให้แด่
ไอเอ๋ว่าหนาว่าตายเชื่อว่า
ให้สุเลนให้สุเลน
ผู้วายชนแห่งหัวหน้าเด้าฟ้าปี
เออ บ่ทันตายบ่ทันตาย
ฮะ
เป็นลมซื่อๆบ่ยังบ่ทันตาย
เพราะว่าเต็บใต้แล้ว
บ่เกี่ยวแล้วมือแซกผู้เดียวว่าหันเนี่ย
แค่เป็นลมซื่อๆนั่น
บ่ได้ว่าเด้อว่าหัน
โอ้ยกระด้านละหงายทวนอธิดาพร จะเป็นอย่างคือเห็นแนวนี้
เฮ็ดหยังอีก
จะเอาแก้วบองขึ้นมาทั้งห้าน
คอยอีกแล้วบ่ บ่ได้เอาหยังมาได้ล่ะ
เพิ่นบ่ให้เอาสมบักฮวงขึ้นมากินทั้งเวทีเด้
หมอบ่ได้เอามาอยู่หนังหัน
มันก็เป็นกินหินหินจังที่
บ่ได้ซักสูท
อีแม่ได้กินก็ผมป่ะแม่
แม่อยู่พี่
ทั้งหลัง
โอเคเอา มันเป็นหลงทางเหรอ มันเป็นคอยเหม็นนี่ดีป่ะ โอ้ยเจ้าแพ้ได้แพ้เฝ้าแพ้เฝ้าแพ้เฝ้า
แพ้ยังอีก มันจะแพ้ฟ้าแล้วจะไงปังงังเขาก็ต้องไปโฆษณาตัว
แมนแมนลูกพี่
ให้พัฒนะบ่
แต่ว่าบ่
บ่ได้ใส่อาวุธลับเดี๋ยวหันเนี่ย
เนี่ยเจ้าอยู่ทางไผอะเนี่ย
แพ้ โอ้ยทางหัวหน้าเนาะพ้นใจค่าตัว
เอ้ยคอยชนะเอรุชาชนะ 1-0
เจ้าขี่ตู้คอยเด้อ
แพ้ฟาวแพ้ฟาว เอาประกาศเลื่อนรถอีก
วันวัยรุ่นเดี๋ยวจังหน่อยเด้อไอ้เด้อ
ประกาศเลื่อนรถซะก่อน
วัน
โอ้ยอย่าจะไปจับ จะไม่ฆ่าข้าข้าก็จะฆ่าเจ้า
สหมงคลฟิล์ม
เดี๋ยว
อินเตอร์เนชั่นแนล
คอยได้ยินเสียงนะบุญลอยมา คอยก็ไปน้ำเขาพอดี
เด็ดพ่อไปค่ะ
อยากจะได้รู้ บอกไปไม้นอนหนู5720ผอพึ่งทอทง5641 กันแล้วนะ
โอเคเด็ดพ่อซื้อให้เด็ดหลาเป็นบ่ค่ะ
บอกเพิ่นเลี่ยนรถ
เอา
บอไปไม้นอนหนู5720แล้วก็ผอพึ่งทอทง5641กรุณาไปเลื่อนรถด้วย อดด้วยนะครับขอบคุณครับ
ด้วย โอ้ท่านพ่อเพคะ
เราอกบ่ตายบ่อายเว้า เหนียวหลงมักเมียเขามันหุกเอาในใจ พี่
บัดนี้เฮาสิล่ำเลือง
พ่อละละซะก่อนเอาฝากไปซะก่อน
เอา แล้วเราบอก
เฮาเล่นเลยนะเฮาก็ต้องย่ออุปกรณ์ขึ้นเพลิน
โอ้ยากคนว้อยพร้อมเม็ดสุดยอดแห่งหัวหน้า
จ้างผู้ใดมาว่างไว้ดอกใช้ประโยชน์กับว่าอะไรยังไม่อยากขอย่อขืนย่อลงอีกอยู่
คอนไว้เพิ่นว่าจังซี่
ฟังไหนไอ้
เอาไว้ให้ธิดาพรยังลงพอบาธิดาพรขายเหียนว่าสั่น
ผู้ใดมาผู้ใดมา
ฮะ
ควันไว้ผู้ใดมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อาจารย์ก๊อฟจ้วดเข้าเลย เอ็นอ่ะ อย่าเปล่าขอยอยู่พี่
เนี่ยขึ้นมาซะก่อนขึ้นมาซะก่อน
พี่ยังไง
เอาสมมติเจ้ายางลงมาเจ้าสีเหลือกยางลงหมองไหนเอาสมมติ
แต่ก็ยังมองนี่แล้วเนาะ
เอาแบบนี้สูงงานบ่ กันซุกูสิแบกไปเก็บสัน
เอาไปนี่ละไอ้พ่อได้ย่างของอยู่
เดี๋ยวไปเปลี่ยนสุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จัดครับเอาดีๆไป เป็นไห้เถอะเว้ย น้ำมือแห้งเป็นไปทั่วตอนนี้